สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกบัวธารทิพย์นะคะสวยๆเลยนะนี่นะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะสองสี สีละแปดเส้นนะคะ เรามาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ เห็นนะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นะเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไป จับพาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป นะคะ จับพาดข้ามสามเส้นไปค่ะ จับพาดข้ามสามเส้นนี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะคะ เอาเส้นนี้ค่ะพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะ สอดลอดสามเส้นไปนะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นะคะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นนะคะขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ พับลงมาด้านล่างนะคะบีบเป็นกรวยมาแบบนี้ นี่นะ สอดลงไปในรูนี้นะคะ นี่ค่ะสอดล็อกเข้ามาในกลีบแบบนี้นะ นี่ค่ะพับขึ้นด้านบนพับลงมาแบบนี้ค่ะบีบเป็นกรวยแบบนี้นะคะ สอดลงไป นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นไปค่ะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นนะคะ นะ จับมานะคะ เอาสีชมพูไว้ด้านล่างนะคะ สีครีมไว้ด้านบน จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันค่ะ เอาฝั่งด้านนี้นะคะ ฝั่งด้านรูมีรูแบบนี้นะคะขึ้นนะ ลอดสามเส้นไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะ สอดลอดสามเส้นไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ เปิดเส้นออกมานะเอาเส้นสีชมพูทำก่อนนะคะ จับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ พับมาด้านนี้บิดเป็นกรวยมาแบบนี้ นะคะทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะ นะคะบิดเป็นกรวยแบบนี้นะคะนี่นะ นี่ค่ะโค้งมาแบบนี้ ดึงมานี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้นะคะ เราจะไม่ล็อกกลีบเข้าไปนะคะ บิดมาแบบนี้นะนี่นะคะ แล้วเราก็สอดลงไปในรูนี้ค่ะ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ สอดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้นี่นะ พอเราได้แบบนี้นะ เส้นสีครีมนะคะเราก็ จับมานะคะจับขึ้นแบบนี้นะ พับมาด้านนี้เลยนะคะ พับลงมาค่ะบิดเป็นกรวยแบบนี้ นี่ค่ะ บิดเป็นกรวยแบบนี้นะคะ สอดลงไปตรงนี้ นี่ค่ะ ดึงลงมานะคะ ดึงมาตรงๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ เราก็จับริบบิ้นมานะคะสีชมพูนะ พับขึ้นด้านบนนี่ค่ะ ติดเป็นกรวยแบบนี้เหมือนกันนะคะ ล็อกลงไปในรูนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะปลายริบบิ้นเราไม่เสมอกันนะ เราจะตัดปลายริบบิ้นให้เสมอกันก่อนนะ นี่นะคะ ได้แบบนี้เราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นริบบิ้นมานะคะ ทำมาด้านนี้นะ ปิดเป็นกลวยแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวธารทิพย์สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ